กรมทรัพยากรธรณีตื่นเต้นและเตือน 10 จังหวัดใต้เฝ้าระวังภัยแผ่นดินถล่มและน้ำป่าไหลหลากที่จะเกิดขึ้นในช่วงเวลา 22 พฤศจิกายน 2568 ตั้งแต่ 10:49 น.จนถึง 24 พฤศจิกายน 2568 เพื่อป้องกันและปรับปรุงการเฝ้าระวังภัยธรรมชาติกรมทรัพยากรธรณีได้เตือนและขอให้ประชาชนในจังหวัดต่างๆตามรายชื่อด้านล่างต้องเฝ้าระวังภัยแผ่นดินถล่มและน้ำป่าไหลหลากที่จะเกิดขึ้นในช่วงเวลา 22-24 พฤศจิกายน 2568 จังหวัดที่ต้องเฝ้าระวัง สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช กระบี่ ตรัง พัทลุง สงขลา สตูล ปัตตานี ยะลา นราธิวาส เพื่อป้องกันและปรับปรุงการเฝ้าระวังภัยธรรมชาติศูนย์ปฏิบัติการธรณีพิบัติภัยจะติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด ข้อแนะนำ ติดตามข้อมูลสภาพอากาศและปริมาณน้ำฝนด้วยเฉพาะพื้นที่ที่มีฝนตกหนักมากกว่า 100 มิลลิเมตร 24 ชั่วโมง พื้นที่ที่น้ำต่ำควรเก็บข้าวของสัตว์สิ่งของต่างๆขนย้ายขึ้นที่สูงหรือที่ปลอดภัย สังเกตสิ่งบอกเหตุต่างๆเช่นสีของน้ำขุ่นข้นมีเศษซากไม้ลอยตามน้ำมาและอื่นๆหลีกเลี่ยงการเดินทางข้ามทางน้ำเดินลัดลำน้ำหรือลงน้ำหาปลาสัตว์น้ำอื่นๆควรจัดเวรยามเฝ้าระวังตลอด 24 ชั่วโมง มีการแจ้งเตือนภัยตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำและท้ายน้ำ เตรียมไฟฉายหรืออุปกรณ์ส่องสว่างไว้ให้พร้อม ตื่นตัวและเตรียมพร้อมไปยังจุดปลอดภัยอยู่เสมอ